สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว กับแท็บเล็ตไซส์มินิที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,390 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 3,099 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับผม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการแกะกล่องในปี 2025 จะเป็นอย่างไรบ้างกับสี grey นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีที่พี่รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่พี่สัมผัสกับสีนี้นะครับนี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างกับรุ่น base model คือแรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกกับความจุ60 กิกกับตัวนี้รุ่น Wi-Fi นะครับกับงบ 2,390 บาท มุมมองพีก็ถือว่าคุ้มจริงครับ มาดูว่าในการแกะกล่องครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างผม พีจะขอแกะกล่องเลยนะครับนี่ครับผม คือเป็นแบรนด์แท็บเล็ตที่ดูน่าใช้งานมากเพราะว่า Xiaomi ทำ ROM มาดีผมตัวนี้นะครับ นี่มาดูว่าตัวพกพาง่ายของตัว Xiaomi จะเป็นอย่างไรบ้างลำโพง 2 ตัวเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ผมให้เรามาก็ถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ อันนี้เปิดกล่องมานะผมให้เรามานี่เขียนว่า Redmi Pad นะครับ Redmi by Xiaomi นะครับผมตัวนี้นะเนี่ยผมแพ็กเกจจิ้งก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะ พร้อมกับหน้าจอให้มา 8.7 นิ้ว กับหน้าจอ refresh ให้มา 90 Hz กับแบตให้มา 6,650 มิลลิแอมป์ CPU Octa Core CPU ให้มาถือว่าแรงจริงครับ ตัว MediaTek Helio G81 Octa Core นะครับผมตัวนี้ให้เรามาอุปกรณ์ในกล่องเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องผมก็จะมีนี่ครับผมให้เรามาถือว่าดีมาก มีตัวสายชาร์จครับเป็น Type A to C ให้เราผมเรียบร้อย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ พร้อมด้วยหัวชาร์จให้มาถือว่า Xiaomi ให้ของที่ว่าแบบ packaging ที่ว่าใช้งานได้ง่ายให้เรามาครบครับตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับผมหัวชาร์จสามารถ support ในการชาร์จ 10 วัตต์นะครับผมที่ให้มาในกล่องนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะผมสำหรับอุปกรณ์ที่ให้เรามาครบนะครับผมแล้วก็ packaging ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวเครื่องเป็นอย่างไรกับสีที่พี่อยากสัมผัสมากผมตัวนี้ก็คืออารมณ์แบบสีเทานะผมตัวนี้นะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือสีมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวสีที่ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ถือว่าดูดีมากกับตัวสีเทาตัวนี้ผม ด้านหลังนี้สามารถทำการแกะแล้วแปะไว้บริเวณตัวกล่องได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัว body ในการดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ด้านบนของตัวเครื่องเขียนว่าตัว Dolby Atmos ผมตัวนี้นะครับลำโพงก็ 1 ตัว 2 ตัวผมแล้วก็พอร์ต Type C แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 ซึ่งตัวด้านหลังของตัวเครื่องถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยผมตัวนี้ให้มากับตัวความบางของตัวเครื่องก็คือ 8.8 มิลลิเมตรพร้อมด้วยผมหนักให้มาคือ 373 กรัม ในการจับในการพกพาเนาะถือว่าจับแล้วก็พกพาได้ง่ายจริงครับ กับตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะมีปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เราผมเรียบร้อยผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์คือให้มาลงตัวจริงแล้วก็มีตัว IR หรือว่า Remote Control นะครับผมบริเวณด้านบนของตัวเครื่องทำให้ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้สามารถควบคุมได้นะครับ ถือว่าให้เรามาเพียงพอมาก ซึ่งดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามนะครับผมนี่คุ้มนะกับงบ 2,390 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ แถมในการรองรับสามารถรองรับที่พอร์ต Type C Fast Charge คือ 18 วัตต์ให้เราด้วย ถือว่าจัดเต็มจริงครับตัวนี้นะ นี่ อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามตามแบบของเจ้าตัว Xiaomi นะครับผมของแท็บเล็ตนะครับผมมาดูว่าในการเปิดเครื่องเป็นอย่างไร ก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับผมในการกดปุ่มนี้ ตัวนี้เป็นตัว Xiaomi Hyper OS บอกเลยว่าตัวนี้อัปเดตซอฟต์แวร์คือง่ายจริงครับ นี่จะมีโลโก้ของตัว Xiaomi ขึ้นมาผมตัวนี้เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนของแท็บเล็ตก็สามารถทำการใช้งานได้ ก็ถือว่าใส่ใจในการออกแบบตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังของกล้องก็ให้มาเป็นกล้องหลัง 8 ล้านนะผมมีไฟแฟลช LED ด้วย ถือว่ากล้องหลังคุณสมบัติให้เรามาเพียงพอจริงครับ พร้อมกับกล้องหน้าให้มาตัวนี้คือกล้องหน้าแบบ 5 ล้านนะครับนี่ขึ้นมาแล้วเขียนว่าตัว Xiaomi Hyper OS ครับพี่ทำการกด Connect ผมตัวนี้กดไปแล้วผมตัวนี้ ซึ่งซื้อมาออนไลน์คือกดง่ายผม เพราะว่าเป็นตัว UI ภาษาไทยนะผมเราก็เลือกตัวที่เป็น Language หรือว่าภาษาให้เป็นภาษาไทยนะครับ ผมนี่พี่ก็เลื่อนมาผมตัวนี้นะครับ นี่ก็คำว่า Thai ผมเรากดนะผมในการเลือกภาษาเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทัชกดง่ายมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับ ตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้วผมพี่ก็กดทำตกลงไปเรื่อยผมตัวนี้ ในการ Connect ก็กดไปถัดไปผมเรื่อยๆแล้วก็ในการเชื่อมต่อสามารถ support ในการเชื่อมต่อทั้งเป็นตัว Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 5 ในการเชื่อมต่อ ส่วนตัวพี่ก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับ นี่ครับผมพี่ก็กดทำการถัดไปเลยผมตัวนี้สามารถทำการล็อกหน้าจอโดยการปลดล็อกหน้าจอได้นะครับผมตัวนี้พี่ก็กดคำว่าข้ามไปนะครับนี่สามารถทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเสริมได้นะครับผมตัวนี้เพราะว่าเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วก็ Google Play แล้วผมตัวนี้ครับก็ถือว่าในการ Connect ถือว่าง่ายจริงครับแล้วก็สามารถใช้ตัวท่าทางแบบสัมผัสได้ผมตัวนี้ให้เรามานะผมถือว่าโอเคมากนะครับผมมีเขากดถัดไปผมเรื่อยๆแล้วก็ทำการตั้งค่าตัว Setup พื้นฐานผมนี้แล้วก็ทำการตั้งค่าตัวฟอนต์นะครับก็ถือว่าในการกดในการทัชถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเพราะว่าหน้าจอ 8.7 นิ้วกับ refresh ให้มา 90 Hz ทำให้ความสมบูรณ์ในการกดตัวคีย์บอร์ดหรือว่าแป้นพิมพ์หรือว่าหน้าจอถือว่า perfect จริงครับอันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับ อันนี้คือกำลังเตรียมระบบนะครับ หลังจากพีเข้ามายังหน้าจอหลักครับบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้สีสันถือว่ามีความจัดจ้านแล้วมีความสวยงามจริงครับถือว่าตัว Pad SE 8.7 นิ้วทำออกมาได้ Perfect จริงครับขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมานะตัวนี้ตัวทัชอาการกดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับอันนี้ขอชื่นชมกับตัวหน้าจอผมที่ทำตัวระบบหรือว่าซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่ตัว Xiaomi ให้มาถือว่าเพียงพอมากครับอันนี้พีขอชื่นชมนะครับผมนี่ครับอันนี้คือความ smooth ของตัว UI ถือว่า perfect มากเฮ้ยหน้าจอโคตรสวยอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้ซื้อมาด้วยเงินของพีทุกบาทนะครับมาดูว่าในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างนะผมตัวนี้ซึ่งตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว Android เวอร์ชัน15 ผมไปด้วยนะครับผมปัจจุบันตอนนี้ก็คือเป็นตัว Android 14 นะครับนี่มาดูว่าคำว่าเกี่ยวกับตัวแท็บเล็ตนะผมซึ่งบอกว่าตัวนี้สามารถอัปเดตเป็นตัวเวอร์ชัน Xiaomi Hyper OS 2.0 ได้แต่แกะกล่องมาครั้งแรกจะเป็นตัว Xiaomi Hyper OS 1.0 นะครับก็เป็น Android 14 แต่ตัวนี้บอกเลยว่าอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper OS 2.0 ได้ถือว่าให้เรามาดีจริงสำหรับการอัปเดตผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับอันนี้ขอชื่นชมกับแบรนด์ Xiaomi ที่ใส่ใจในการอัปเดตกับราคา 2,390 บาทถือว่าให้มาคุ้มจริงครับนี่ ตัวนี้ให้มาเป็น CPU ผมตัวนี้ MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็วสุดคือ 2.0 GHz พร้อมด้วยแรมพาร์ทเพิ่มอีกเท่าตัวคือ1 กิกได้2 กิกได้แล้วก็4 กิกได้รวมเป็น8 กิกให้เรามากับแรมเดิมคือ4 กิกผมถือว่าเพียงพอนะมุมมองพีแล้วก็สามารถทำการเชื่อมต่อกับตัว Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 ในการเชื่อมต่อกับลำโพงกับหูฟังก็ถือว่าเชื่อมต่อดีนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็มีผมมีการตั้งค่าตัวหน้าจอสามารถตั้งค่าความสว่างปรับเป็นอัตโนมัติหรือว่าใช้โหมดกลางแจ้งตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมถือว่าหน้าจอให้มาดีมากทัชกดบอกเลยว่ามันมีความ smooth จริงครับตัวนี้นะครับพร้อมตัวอัตรา refresh ของหน้าจอ สามารถกำหนดเองได้ปรับเป็นนี่ครับผม 60 แล้วก็ 90 ซึ่งบอกเลยว่าในการปรับก็ถือว่ากดทัชปรับง่ายครับผมนี่ผมมันจะมีความ smooth ในการใช้งานจริงแล้วก็แอปผมตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมในการจัดการแอปพลิเคชัน หรือว่าแบตเตอรี่ก็ถือว่าในการจัดการตัวนี้ถือว่าแบตครับเพราะว่าพีเคยสัมผัสตัวนี้แต่เป็นสีอื่นมาบอกเลยว่าแบตอึดแน่นอนครับใช้งาน 1 วันเพียงพอมากกับตัวแบตที่ให้เรามานะครับผมบอกเลยว่าเพียงพอจริงหลังจากที่พี่สัมผัสมานะครับมาดูว่าตัวนี้ในเรื่องกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลังให้มา 8 ล้านผมตัวนี้มีไฟแฟลชแล้วก็กล้องหน้าให้มา 5 ล้านผมมาดูว่า UI ของตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมอันนี้คือตัว UI ของตัวกล้องถือว่าในการถ่ายรูปทำออกมาได้ดูดีพอสมควรนะผมตัวนี้นะครับหากพีเพิ่งเปิดเครื่องมานะครับผมไม่ได้อัปเดตตัวซอฟต์แวร์ล่าสุด ก็ถือว่าทำออกมาสีสันมีความสวยงามจริงครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับ เดี๋ยวผมก็ถือว่ามีความลื่นไหลในการจับโฟกัสของตัวกล้อง ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับนี่ผมก็จะมีหมวดในการถ่ายคือมีเอกสารมีวิดีโอผมแล้วก็มีหมวดรูปถ่ายแล้วก็กลางคืนให้เรามาเพียบพร้อมผมสำหรับการถือว่าโอเคนะมุมมองพีผมตัวนี้นะครับ สำหรับกล้องที่พีไปสัมผัสมาผมเมื่อกี้บอกเลยว่ากล้องถือว่าคุณภาพให้มาพอใช้งานได้นะผมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับพีนะถือว่า Xiaomi ให้มาโอเคผมทั้งกล้องหน้า 5 ล้านในการวิดีโอคอลก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่อันนี้กล้องหลัง ซึ่งในการถ่ายก็ถือว่าถ่ายได้ง่ายนะครับผมตัวนี้การจับโฟกัสทำการจับวัตถุถือว่าออกมาได้อย่างลงตัวจริงผมถือว่ากล้องมุมมองพีนะเพียงพอครับมาดูสำหรับลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos นะครับกับเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงครับผมตัวนี้เสียงเบสเสียงกลางทุกอย่างคือ perfect มาก ถ้าเปรียบเทียบกับแท็บเล็ตงบที่เท่ากันไม่มีตัวไหนสู้เจ้าตัวนี้ในเรื่องเสียงครับผมเสียงให้มาถือว่าเสียงดีมาก ซึ่งพี่ทำการแกะกล่องมาใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ เสียงถือว่าสุดยอดจริงจาก PrePlay confirm ผมในเรื่องเสียงนะครับ สำหรับหน้าจอในการรับชมตัวนี้สามารถรับชมสูงสุดก็คือ 2K 60 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับ สีสันของหน้าจอถือว่ามีความสวยงามในการแสดงผลจริงผมถือว่าดูดีพอสมควร ซึ่งพี่ทำการทดลองไปรับชมดูหนังฟังเพลงเมื่อสักครู่ถือว่าหน้าจอให้มาเกรดสีถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ แล้วก็ในการให้ในการกดหลังจากที่พี่ทำการอัปเดตตัว patch ครับบอกเลยว่า touch กดมีความ smooth เพิ่มขึ้นนะว่าให้อัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper OS 2.0 หรือว่าซอฟต์แวร์ตัวใหม่เป็น Android 15 ไปเลยผมตัวนี้ เพราะว่าจะมีความไหลลื่นเพิ่มเติมจากตัวนี้อย่างเยอะนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าคุ้มจริงกับงบ 2,290 บาทนะครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อกับงบที่เรทไม่เกิน 3,000 มุมมองพี่นะถือว่าตัวนี้ให้มา perfect มากครับ ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยก่อนที่ของจะหมดนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ